เราจะมาเก็บใบโหระพาไปกิน นั่นแน่เจอน้องกิ้งก่า เขาหลบเราเขาหลบเรา ทำตกใจหมด ไหนขอดูชัดๆหน่อย เงามันบังนะคะ ย้อนแสงด้วย แล้วนี่ก็ประมาณสามโมงเย็น นะคะ หนูจะหนีหรือจะไปไหนเด มามามา มามามา อยากเป็นนายแบบไหม ฮะ อยากเป็นนายแบบไหมคะ โอเค จะหนีหรือจะอะไรดี นะ โอ้ยมองไม่เห็นแล้วว่า ไหนอ่ะ นี่อะค่ะ อุ้ยเขาวิ่งหนีไปแล้ว ไปซะละยังไม่ได้คุยกันเลย นี่เป็นพืชผักสวนครัวค่ะ ใบโหระพา แล้วก็เพาะเพาะไว้นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นต้นพริก นะคะ โดนแดดหงอยเชียว นะคะ แต่อาจจะดูไม่ชัดนัก เพราะว่าย้อนแสง โอเคค่ะ เดี๋ยววันไหนถ้าเจอน้องกิ้งก่าจะได้ถ่ายให้ชมกันต่อ ยังไม่ทันได้คุยกันเลยหนีไปซะแล้ว